เรียกว่าคนมีบุญ ไปที่ไปปล่อยไปด่า ด่าเขาก็ด่าขึ้นสภาพจิตเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อยวะ เมื่อยวะ ลูกมันเถียงขึ้นเมื่อยวะ เมื่อยที่มึงมาแม่นะ ตายซ้ำ เหตุจังไหนที่สิบ่ทุกข์ใจนั่นแหละสิบ่ตกนรก คำว่านรกอย่าเข้าใจว่า ตกไปใส่ซักกระทะทองแดงเลย ปลดทุกข์ให้มาได้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี่ปลดจังไหนเธอแต่ว่าเราจะแหลกผัวคือกันก็ต้องไปด่า ปลดจังไหนถูกกับลูกคือกัน อย่าไปเสียใจนะมันหลาย พออย่างพ่อกับแม่นี่ก็ซ้ำผู้แจวเมื่อจาง ลูกก็ซ้ำผู้โดยสาร ขี่หน้าว่า เขาก็มาอาศัยทอ สมมาฟังแล้วไปให้นะผู้โดยสารโง่หรือสลาด ฮะ เมายากหลายก็ปล่อยมันดู เขาเตรียมโตตายของเขาผู้เดียว เหตุอะไรสิไปสบายได้ยินบ่ไง บอกได้ก็ได้บอกไม่ได้ก็เศร้าแต่ว่าเลี้ยงลูกคู่มือเนี่ยมันก็คือแต่เก่า เลี้ยงลูกคู่มือนี่คือจังไหนตามใจ สั่งมันปล่อยมันนอน ลูกได้ลูกหนึ่งแน่เข้าแล้วกูเมื่อย ที่จริงก็บ่เมื่อย ใส่แม่นะก็ไม่ได้ไปรบกวนลูกหลายเตะตะก้อนเมื่อย ถ้าผู้ใดได้ลูกที่บุญลูกส่วนลูกซอย ถ้าผู้ใดได้ลูกร่างลูกผ่านกูนอนเฉย ไม่รู้เลยว่าแม่คิดอะไรบอถามเลยว่าแม่เหนื่อยไหม บอถามเลยพอเป็นจังไหนบอถามเลยปวดแอวบอหลังบอ ความผิดตัวนี้ไม่อยู่กับใครอยู่กับพ่อกับแม่มัน สอนลูกบ่เป็น แต่ว่าเหตุอะไรที่สิบ่ถูก ถามมันบอกได้ก็ได้บอกไม่ได้ก็ได้ถามบอกได้ตัวหน่อยๆก็อยู่ม.4 ม.5 ม.2 ม.3ทำมันบอกยากมึงเศร้าสูบยานะไปโรงเรียนไปลอยสูบยา ถามมันบอกว่าฟังบอกมึงหนีเนี่ย กูจะไปแจ้งตำรวจ มันไม่ลูกกูที่ออกจากมรดกไป นั่งเดี๋ยวเฝ้าแจกบ้างซื่อๆน้ำนั่นหยุดบ้างโลด บริยินสั่งหูหวัก บ้างไปเลยจะแจกน้ำนี่ ฟังเทศจะมาแจก ไปกินคือมาแจก แล้วก็ว่าการบ้านก็ไม่ได้ฟังไม่ได้อรรถรสมึงได้บาปไป ยอมกลับขึ้นไป อยากให้เขากินเตรียมไว้ผลทางออก แป๊บซี่พละขวดผมก็หิวไปเบิดเลย นี่ จะว่าอาตมานี่โตนลูกว่ะ บางคนก็ขึ้นยากอีกว่าบุญหายากอาตมาขอบอกเลยง่ายง่ายบุญ เราไม่ได้ไปวัดเลยก็ตามแต่ดูพ่อกับแม่ดีๆนะเราบุญ ยังดีกว่าไปวัดทุกวันแล้วเถียงแม่ทุกวัน ไปวัดคู่มือก็บอกเขาขาไก่คู่มือก็เบิด บ่ได้นะ แม่ไม่ได้ไปวัดเลยก็สร้างแต่ดูพ่อกับแม่ดีที่สุดนะสุดยอดของมนุษย์ เพราะอย่างการที่จะเป็นคนดีได้ก็ต้องเป็นลูกดีก่อน ถามเจ้าของมือที่เราเป็นลูกดีแล้วหรือยัง เป็นหรือยังเราบอกว่า บ่โง่ทำว่าเป็นลูกดีแล้วหรือยัง ถ้าว่าเป็นลูกดีก็เทียบยังในอยู่ในสายตาของพ่อของแม่ พ่อแม่ว่างั้นก็เสื่อ แต่บางครั้งนะพ่อกับแม่ผู้ละคนเนี่ยก็พูดไปเลย เมื่อเขาแม่ในที่ละในรอย มึงไปเงี้ยตายกว่าสองมอเตอร์ไซค์ เขาจะเรียนอะไรก็ให้เขาเรียนขอให้เขาเป็นลูกดีก็พอ โง่ตายแท้ไม่บอกเป็นแม่ในแพ้ เจ้าที่ก็ยังไปว่าไปหาย ให้ลูกคือกันที่สิไปหายกลางทาง ผู้ละคนให้บ่เศร้าลูกแห้งเมาบ่เศร้า สูบยาบ่เศร้า ระเบียบก็เกิดที่บ้านก่อน รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีตีไปโลด นี่ อันแป้งผู้อื่นประกาศที่ลูกแล้ว บุคือแม่อาตมาเด้อ อาตมาได้ดีย้อนแสแม่ตัวก็สันแขกพอ เบาบ่ฟังโตผู้เพื่อนเอาหล่นพอแล้วเตะ แม่ว่าแต่ลูกบ่ได้เจ้าของต้องลูกน้ำบ่ลูกก็บ่ได้ถึงแส หนาวได้ก็ได้ลูกน้ำเล่า ใหญ่เอ้ยอาตมาจะว่า เห็นคนเลี้ยงลูกคู่มือนี่ตะลิโตน เบอร์ที่เราไปโรงเรียนบ้านนี่หัวต้องเข้าบ้านนี่ก็ซื้อโทรศัพท์ให้กัน จะมาหาเงินได้หลายจักบาท แม้แต่เด็กหน่อยมียิ่งที่เราบาท ผู้บ่าวโทรอื่นไปเล่าเดียวพูดก็เอาไปถมพูด กรรมเทก็พ่อกับแม่ที่ไม่ได้ผัวบ่ดีที่ได้เมียบ่ดีเฮ็ดหยังบ่เจริญย้อนหยัง ย้อนพ่อกับแม่มัน บักใดเฮ็ดให้แม่ให้รู้ เมียมึงเล่นสู้ อีใดเถียงแม่รู้ผัวสิหักมึงคือลูกฟุตบอล เมามาเต็มโลด เสือเสือเสืออะไร โตไผโตมัน เห็นไหมเราคนละก้อนจะไม่กล้าไม่ได้เลี้ยงกู ในความกูทุกข์ไปแล้ว ไม่กี่ก็มันจะสู้แล้ว มันจะลูกสาวคนโคตรแม่มัน ทำกูไม่มีหาแล้ววะ ทุกข์กับผัว ขนาดเมียงามมาสั่งก็ทุกข์ นั่นกรรมเถียงแม่ เอาขึ้นเบิ้งเอาหัวคืนเจ้าพ่อคืน อยู่ในท้องแม่9 เดือนมึงได้เสียค่าเช่าบ่ เฮ้อ เอาหัวคืนเดี๋ยวว่ามันจะจุติท้องปั๊บแม่ก็ฮือ ผัวก็เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร เป็นโรคกระเพาะบ่ อีโรคกระเพาะอย่างเมียมึงมีลูก ที่จะผลลูกกูเลยเว้ยวันนี้ มันยิงกูใส่กับลูกกู พวกคู่ว่าจะไหนแม่ในเมื่อแม่ไม่สบายแม่กำลังจะมีลูกแม่ต้องบำรุงด้วยแคลเซียมนะจ๊ะ แล้วว่า เข้าใจจ้า เติมแคลเซียมกินอาหารบำรุงเพื่อลูกนะจ๊ะจ้าแล้วว่า แต่พวกมันนอกไอ้เขาไอ้แต่รักไว้กินน้ำเปล่าๆอ่อนในหมอมันออกลูกไง ผัวเขาฟัน เนี่ย แสบคนเขา เฮ้ยไม่ได้ผัวดีแท้ เบิกมันพัดบอกข้าวสู้กันกินบุญไอ้เมียที่ทองละ ผัวกูก็ไม่ได้กินที่บ้าน กูละคน ว่าแต่เมียทองใหญ่ๆกว่า เบิ้งเมียดีๆเดี๋ยวไปซอยกัน ซอยไปใส่ล้อไปรู้ลูกว่าเห็นอะไร กูบอกมันอยู่มันเห็นว่าเศร้า มันย่านแต่กูเมื่อย บอกว่าสิแทงลูกมันก็ไม่ยอม เห็นหลายเขาเอ้ยใส่กัน ไปเจ็บท้องไป เป็นยังไงอ๋อ อ้าวรถ ใส่รถอ้าวอย่าออกในกลางทางเลย เข้าโรงพยาบาล อย่าออกอย่าเข้ามาให้เรื่องของแพทย์เรื่องของหมอที่ทำคลอดว่าเบิ่งอะไรว่านอนกับแพทย์กับตัวไม่ได้ไม่ได้ออกไปโอ้ยบ่ได้กูนะบ่ได้บ่ได้บ่ต้องฟังทะเลาะกันอะไรเนี่ยเบงข้างใน ว่าอะไรเขาเลย เป็นอยู่ด้านนอก ไม่ใหญ่ เบ่งลูกม้วนหมดละ เฮ้ย เอาลูกม้วนมาถามเบิ้ง ไม่ใช่ อ๋อปากตายไปแล้ว คุณละคนโอ้ กูที่บอกอีกหรอกกู กูเจ็บกูปวด อ๋อคือบ่ได้พอหาเดือน มีอยู่บ่พวกลูกมวน เฮ้ย ไม่มีอยู่บนน้ำบุรี เปิดเพลงในสูงก็จะออกลูก พึ่ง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 มาได้ประมาณน้ำกันพึ่งพึ่ง พึ่งพึ่ง ใหญ่คือมึนคือหมา แต่มันหูบ่พุ่นเหรอ ว่าแต่ออกมา แม่เมื่อยไปได้ไงเนี่ย คุณหมอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย เหมือนพ่อเปียบเลย สลบ อาบน้ำให้ลูกแล้วแม่ฟื้นขึ้นมาแล้วอาบน้ำแล้วหมอก็เอาอุ้มลูกมาให้เบิ่งนี่ลูกเธอ โอ้ยจริงที่พ่อตัง ที่ไม่ซื้อกัน ผู้ดังคือ เพิ่นซ่อนลูกเพิ่น นายอยู่นี่ จับหน้าผาก แม่มึงไม่กินลูกกู เบิร์นี่ล่ะ บ่ได้ แม่อยู่นี่ลูกหลาอุ้มเป็นบ่เป็นเนี่ยสั่นเบิดลูก บ่ได้ 2-3 เดือนหูว่ามีแม่ละบาด บ่ได้ให้บ่ได้ แม่อยู่นี่ลูกหลาแม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่ แม่ขอโทษ โอ้ยแม่ขอโทษ ถึงลึงลึงถึงลึง มึงดิ มือหนึ่งฝนตก ฟ้า ลง ลูกให้แม่อยู่แล้วคุณแม่ แม่ก็รู้ว่าลูกตื่น เติบ ได้ยิน พอมึงมันก็โทษตื่นบอกเอ้ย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 เบิ้งลูกแม่เอ้ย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  เอ้ยพอว่าแล้วพอว่าแล้วก็ถึงดึงดึงก็ถึงดึงดึง อุ้ยแม่มึงเอ้ยจะแม่มึงเอ้ยมันเอาหัวเต้าให้เอ้ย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 แม่มึงเอ้ยมันหัวเต้าให้มาลูกหลานแม่ขอโทษแม่ขอโทษ อุ้ยหายกันหายโออุ้ยถึงเรื่องดึงถึงเรื่องดึง แม่เปรตโรคใส่ปาก เขียนให้แต่ลูกกูแม่ขอโทษที่มาแม่ขอโทษกินก้อนลูกหลานกินก้อนแม่ข้าหนึ่งข้าว มันจะเขียนให้ลูกกู มันไม่ได้ม้วนได้เลี้ยงลูกนะ ไงคือละมึนคือหมา เฮ้อ แล้วเอาหัวคืนในเอาข้อคืน ไม่ได้ม้วนได้เลี้ยงลูกนะ บัดนั้นมา3-4 เดือนมาเนี่ยเอาตั้งไข่ลง ต้มไข่กินเอ้ยลูกกูจังยางเราเอ้ยพอมึงพอมึงพอมึงต้นลูกยางโอ้ยยางเลยลูกกูเอ้ยเอายางจับเอ้ย เอ้ยเอ้ยยางเอายางก็พอมึงไปละขี่ก่อนมาหลายยางก็พอเอาตุ๊บตับเอ้ยเอาตั้งไข่ลงไหมเอ้ย หม่ำก็พอว่าลูกมาเอ้ยอีกก้าวหนึ่ง เอ้ยหม่ำว่าเก้าเอ้ยเอ้ย อุ้ยไก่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 คนอะไรไก่ลูกโลก พ่อขอโทษเอาลูกกับคู่หางเว้ยถึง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  ถึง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  กินเขาแล้วลูกแข่งลูกขาลูกไปหาตรงขาโอโตท้องน้ำโอโต ลูกแต้งไหนอยู่ คนนี้บอกจะเอาเห็นหางลูกเป่าแล้วแบบ ลูกนั่งกี่เดือน โอ้ย โอ้เป่าหางหัวเต้าหัว ในคือมึงคือหมา คือมันที่ล่ะเอาหัวคือเจ้าข้อคือ บัดอุ้มใส่มือแล้วถึงเรื่องตึงตดตอดแป๊ะ ไปลูกหลานของข้าแม่แม่แต่เช้าแต่เนาะ เบิ่งนี่ล่ะ กรรมตัวนี้ล่ะไง กรรมตัวนี้ล่ะเทศกับแม่ก็พอ ใหญ่ขึ้นมาบัดนี้ป.3 ป.4 หนึ่งเขาให้แม่กินม.1 ม.2แห่งเฮ็ดเก่ง นี่สั่งบุญ อย่าเข้าใจว่าไปเฮ็ดบุญอยู่วัด โอ้ยลูกเจ้าคือดีแต่พออมาหา สอบก็ได้ที่หนึ่งเยี่ยนก็เก่งนิสัยก็ดีพออิ่มอิ่มใจ โอ้ยขับเลยลูกกูไปโรงเรียนกูก็ยอมเอ้ย รอกูอีกเอ้ย เมื่อไรสมอง อิ่มแล้วเมื่อเลยเนาะ นักเรียนจะบอก โรงเรียนไหนล่ะ ห่อข้าวต้มให้เพิ่นละบ่ล่ะ เพิ่นสิเว้าพื้นแล้วไปก็บ่ได้ข้าวต้มให้เสีย อันนั้น นี่เรากรรมน้ำพ่อกับแม่ถ้าผู้ใดเรียนหนังสือเก่งบัด พ่อดีใจ ถูกมาได้ก็สิหาให้ลูกก็ได้เขาเอ้ยพอวัดสอบเลยที่หนึ่งขายงัวรถ ขายรถเอาสำหรับลูกกูนี่ เรียนเก่งปานนี้โตตายเลย ลูกจบเป็นนายแพทย์โอ้ยบ้านนี้แม่แห้งยิ้มบ่เศร้า ลูกมึงเรียนเก่งเนาะบักแลนั่นให้ยึดแต่ละหมอ ตะกี้ก็ว่าสิเรียนบ่เก่งดอกจะได้ใหญ่มากจะเก่ง มันจบเป็นนายแพทย์มาบอก ทำงานอยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ กลับมาบ้านมันก็กู้เงินให้เพื่อนให้ สองชั้นตีแดงให้พร้อม บุญหลายเดี๋ยวมึงบุญมาเท้า เป็นจังบุญอยู่หมอบอกมันเมียอยู่มันบ่เอา นั่นพ่อแม่มีบุญบ่พ่อแม่อิ่มบ่นั่นแหละสร้างบุญ เฮียนบ่เก่งก็สร้างแต่ขอยเป็นลูกดี เฮียนเก่งแฮงดีอีกที่บัดนี่ จะว่าไงเหตุจังไดลูกหลานในสู่จะควบตัวนี้ อาตมาลิต้นลิตน ลิตนผู้ใดพ่อแม่เป็นทุกข์กับลูก นะแต่ว่าก็ดีใจหรอกเราไปอีกอย่างหนึ่งก็ไงมันเป็นสี่ก็มีตัว ลูกกรรมลูกเวรมาเกิดนะ ลูกแท้นี่เกิดมานี่ ที่ห่วงแม่ตลอด ใส่เงินก็ ระวังตลอดแต่ว่าลูกมาท่วมหนีลูกกรรมลูกเวรนี่กูบ่สนใจเลย อย่าว่า กูบ่สน นี่จมหลาย มันห้องใช่ไหมมันขึ้นโหลด นี่ลูกกรรมลูกเวรเนี่ย แต่ว่าการสั่งบารมีจะเข้าใจว่าต้องไปวัดเด้อ มันบ่ได้ไปวัดก็สร้างแต่ว่าเหตุนั้นพ่อกับแม่ดีๆนั่นละสร้างบารมี ไปใส่ไผก็หักเพราะหยังเพราะมันเป็นลูกดีมันเป็นคนดี โอ้ยอยากได้มันอยู่กับอันนี้ บ่รอก็สร้างมันถอดดีปานนี้ แหล่ก็สร้างแหล่มีคุณภาพ ไผก็จะได้เป็นลูกเขยเพราะเขาเป็นคนดี นี่ จะว่าอาตมาลิโตนคนคู่มือนี่ เด็กหน่อยนักเรียนในตะลิโตน ประเทศมหาลัยสารคาม มหาลัยอุบลราชภัฏแต่สิมันไปเอาผัวเอาเมีย เป็น แต่ว่าเบิดทุกคนดอก ใครมีลูกไปจอบคุณเด้อ นี่ อย่าบอกมันลวงหน้า ลอยไปโลด ไปเบิ่งห่างๆเฮ็ดขี้พื้นลูกโลด อาตมาบอกลูกศิษย์มันลอยไปอีหลี มหาลัยอุบล หลวงพ่อว่าให้น้อยไปเบิ่งลูกชายสิไปเบิ่งบ่บอกมัน คือห้องเขาเราก็ล็อกห้อง เปิดประตูก็แกะ เข้าไปปั๊บอ้าวลูกกูคือซีตีนวะ ย่างเข้าไปแล้วเปิดห้องออก นอนกอดกัน อ้าว แม่ แม่มายังไงฉันก็เดินมาที่วัด แล้วเธอคิดยังไงมานอนกับลูกชายฉัน ก็ไม่ได้คิดยังไงก็เป็นแฟนกันนี่ครับ เธอพูดมาได้เป็นผู้หญิงทำไมต้องมาหาผู้ชายความรักข้ามกันไม่ได้หรอกค่ะ คุณแม่อย่าไปเต่าโลกล้านปีสิคะ ก็มีคู่กันหมดแล้วค่ะ โอ้ยเอาลูกไผ่แน่นี่กูบอกเอาเถอะ มึงเสียวเมียหรือมึงสิเมียหนังสือ หนังสือ มึงมีอะไรจะเอาผู้สาวมานอนนั่งผมเลยเอามาเขามานอนของผม มึงเห็นอะไรนี้ อะไรก็ระวังงูอีกแล้ว ยิ่งก็ดูถูกว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวจะมาสั่งสอนมัน บัดนี้ล่ะมึงเห็นอะไรล่ะบาดเขาเรื่องมึงเห็นอะไรล่ะติดกูไม่เห็นอะไรล่ะ ถ้ามึงเอาเมียกูบ่ส่ง มึงให้เมียมึงเป็นผู้ส่งเธอจะส่งมาได้ไหมหนู ไม่หนูเองยังไม่รอดเลย คือแม่ให้จังเศร้า ไปเทศวิทยาลัยเกษตรศรีสะเกษมีแต่บักโมโมอีโมโมที่เฮียนราชภัฏบ่ได้ก็จะไปเฮียนเกษตร ไปเบิ่งไงเอ้ยว่าแต่นั่งปั๊บมองได้อาตมาไปนั่งซ่อมมึงมา ว่าแต่นั่งกึบมิสทีนมาแล้วค่ะ เป็นท่าแปลกท่ามีสติ เห็นผู้บ่าวตายขอโทษ บ่มีอายเลย อาตมาเพชรถามว่าลูกสาวหน้าจะคนยกมือเว้ย นั่งงามๆผู้นี้บ้านอยู่ไส อยู่บ้านบอน พ่อแม่เห็นอาทิตย์ละเท่าไหร่อาทิตย์ละพัน เหลือบ่ยื่นมูต่อ ไม่เรียนหนังสือหรือไม่เรียนหาแฟน มาตอบเลยมันจะเป็นกำลังใจตัว มึงสอบได้ที่หนึ่งบ่เลยบ่ได้กระสร้างแม่ ความสุขเล็กๆน้อยๆของหนูหลวงพ่อไม่เกี่ยว สู้มันบ่ได้ เบิ่งที่ล่ะไง นี่ล่ะกรรมก็พ่อกับแม่ที่เลี้ยงมาขี่ใส่แม่จะเถื่อ กินนมแม่เบิดจักลิตร บวช5 ปีผู้ใดจึงเบิดกรรมเบิดเวรนะแม่ไง แต่ว่าอาตมาบุญหลายอยู่แล้วจะได้ซื้อบุญเสริมคือว่า อาตมาได้แม่ดีได้พ่อดี พ่อกับเขาวัดน้องประพง สอนอาตมาเลยได้ดีไปก็เลยได้ดีย้อนอย่างย้อนพ่อกับแม่ จะว่าไงเป็นบ่าวมากเป็นนักร้องหาภาษา เป็นสร้างตัดหัวอุตัดผม มาห้องเพลงก็เลยไปประกวดห้องเพลงก็เลยได้ที่หนึ่งน้ำเขา เมื่อหูโตบุญก็คือได้เงินมาให้พ่อให้แม่นี่ล่ะ พ่อให้พ่อนี่ล่ะ พ่อก็เป็นมรรคทายกวัดหนองบัวโพง พอเรามีศีลเราให้พ่อก็ลุกขึ้นมาเป็นหมกไฟแสน กูก็เลย ก็ตื่นหมกไฟ ก็สิพูดได้ไงไปห้องเพลงได้เงินมาเอาให้เรา เขาให้รางวัลเท่านี้ได้มา1,000พอได้เงินมา1,000แบ่งให้พ่อ500พอดีแล้วกูจะไปรอรับครั้งรอปู่ในวัดพระโพงอยู่ ขอพรในที่ละ สะดุดเรื่องหลวงปู่ข่าวบอกคุณเสริมเราเงินมาให้500ผู้ขายจะไปซื้อต้องเหลืองรอโป่ง ไอ้ลูกผู้ขายเสียงดีคือโป่งเลย ไปใส่มีแต่คนหักมันเนอะมันได้หลายกว่าเก่าแล้วให้พร เพราะว่าลูกเจ๊กฉีดหีหนีอยู่ในเมืองบริไปเลยไปป่วยก็ไปให้คนนี้เกี่ยงเป่าหัวให้ เศร้าเบิด ย่ำตุ๊จีนี่บ้านอาตมาว่าเป็นวัด ขนมเต็มหนึ่ง เป็ดพะโล้ไก่พะโล้เต็มหนึ่งได้กินอาตมาเฮ็ดเจ๊กมันเฮ็ดเอาเงินให้พ่อที่ละ พ่อให้พ่อเลยเจริญเลย มือแรกมากไปห้องเพลงแม่ทับมาหลายๆกว่าเก่า ไอ้น้องร้องเพลงนี้กูฟังหน่อย กูคิดถึงเมียกูมาก เพลงไหน เราก็บอก พอไปบอกหัวหน้าวงหัวหน้าวงเราก็คือ ก็เลยห้องแล้วฟัง แก้วดอกนี้หอมอยู่วันฤดี ที่อยู่ทุกวัน กลิ่นเจ้านั้นหาหรอ เสียงบ่ดีก็สิว่าเสียงบ่ดี ได้เงินมาให้พออีกมือละอื่นมาได้หลายกว่าเก่า โอ้ยผู้ใดให้พรก็บ่ทอพ่อแม่เลยว่า เอาให้แม่ให้พ่อแม่ก็ไปวัดพ่อพงพ่อก็ไปวัดพ่อพงทีละมาหูคักเลยตัวนี้ละใหญ่ ไปห้องเพลงในห้องอาหารก็ได้รางวัลหลายหลายห้องเพลงงานไหนงานแต่งานเจ๊กก็ได้เงินหลายที่เจ๊กพ่อหนาเข้าอาสมาเรื่องอะไรบอก ลาย เรื่อยช่องโกหอเจ้าอา เรื่อยช่องโกเก๋าชันชิงห้องแล้วเรื่อยเจ๊จี้โมเพ ห้องเพลงเก๋าชันชิงให้ฟังในให้หาลอย สีบอกสี เก้าชันชิง家吹以来，阿里山的姑娘没露水呀。 เดี๋ยวมากูได้ให้บ้านกับว่าทอพ่อทอแม่ มึงเอ๋ยบ้านนี้ไม่ได้เงินใครเลย มหานิยมอยู่กับพ่อกับแม่ เอาไปเอามาผมเคยห้องเพลงฝรั่งก็ห้องน้ำเขาที่ระบาดพ่อมาเลเซียก็ห้องญี่ปุ่นก็ห้องเอาไปมากลายเป็นนักร้องห้าภาษาไป